สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมอยู่กับผมนาย Ahtee papang นะครับ กับเกม Left four Dead สอง นะครับ หลังจากที่เราผ่านด่าน Dead Center มานะครับ ตอนนี้เราก็จะมาอีกแคมเปญหนึ่งนั่นก็คือ The Passing นะครับ มาเรามาดูกันว่าเนื้อเรื่องของ The Passing จะต่อจากอันนั้นเป็นยังไงนะครับ เอาปานกลางแล้วกัน ด่านแรกก็ River Bank นะครับ ไปกันเลย นี่ครับ The Passing นะครับ ไม่มีใครรอดตลอดไป <laughs> โอเค เดี๋ยวเรารอโหลดสักครู่นะครับ
Hello down there. Oh, thank God.
โอเคมาแล้ว
I thought I was the last person on earth.
ตรงนี้ไม่มีซับว่ะ
Yeah, I know that feeling.
<laughs> อัน นี้คือตัวละครจากภาคหนึ่งนะ ครับที่
Can you lower the bridge?
อยู่บน สะพานนะครับ
We need to get across the river. Sorry, can't.
รู้สึกว่ามันจะไม่ช่วยเรานะ
We lost a guy, and another's injured.
ครับ
If you can find another way over, we can help you get the bridge down.
โอเค เราต้องหา ทางไปต่อเองนะครับ เอาละ
If that's what we gotta do, that's what we gotta do.
ตอนนี้เราได้เก็บปืน
Good luck.
แมกนัมขึ้นมานะครับ
Take care.
อันนี้ดูเหมือนว่าเขาจะอยู่บนสะพาน อืม ก็ก็ต้องอย่างนั้นแหละ นี่ครับ รถเรามาจอดตรงนี้นะครับ หลังจากที่เราหนีออกมาจากห้างได้ เราก็ต้องไปลุยกันต่อนะครับ เออ เออหือ ยิงทีแขนขาดเลยครับ ปืนแรง ปืนแรงไหมล่ะ เออ โอ้โห
Reloading.
เออ โอ้เติมกระสุน เติมกระสุนเหรอจ๊ะ โอ้โห ฟาดกันใหญ่ อืม เออ ปืนนี่แรงครับ ทีเดียวรู้เรื่อง อืม
Through this pipe.
แม่งยิงไม่โดน โอ้โห
Reloading.
ไป
Reloading.
ตอนนี้เราเปลี่ยนมาใช้เป็นเจ้าโคนะครับ เจ้าพี่มืดตัวใหญ่ของเรา โหดร้ายอยู่ตัวนี้ เอาละ อืม มา ซอมบี้เอาไว้ อย่าพึ่งสิ โอ้ย โอ้โห เยอะ เยอะนะจ๊ะ อือหือ
Reloading.
ไปแล้ว ขอ อ่า อ้อมทางนี้ไป ได้ยินเสียงเหมือนตัวแจ็คกี้ เออ ไม่ต้องลุก แจ็คกี้จริงๆด้วย เออเฮ้ย หมอบไปซะ เออ มา เดินตามทางครับ มาถึงถนนแล้ว ได้ยินเสียง Boomer นั่นไงครับ อืม ยิงไม่โดนว่ะ โอ้โห
Reloading.
Boomer อยู่ข้างในนะครับ ต้องระวัง เฮ้ยเฮ้ยเจอแล้ว เจอแล้ว ไปไหน อืม เรียบร้อย โอเค เข้ามาในห้าง
Reloading.
เข้ามาในร้าน
Hey, there's guns in the store.
เร็วๆ ตอนนี้เราต้องไปทางไหนต่อ โอ้ยมีถังแก๊ส เฮ้ย โอ เค
I know one thing. I'm grabbing pills.
ฉันรู้อย่างเดียว ฉันเก็บกระปุกยาไปก่อนแล้ว อืม เรียบร้อย เอาละ ตรงนี้มีปืน เฮ้ย มีปืน เปลี่ยนกัน โอเค ดีมาก เอาละ เราขอมาใช้ปืนกลนะครับ รึบ
Go upstairs.
ขึ้นข้างบนกันเถอะ เออ อ่า นี่มัน
Search the locker.
โอ้โห นี่มัน อะดรีนาลีนเหรอวะ
Grabbing a shot.
เพียบเลยโอ้ยฉีดยาเรียบร้อย ร้องอ้าเลย <laughs> ไปแล้วครับ เออ อืม อ้าว นี่ตายแล้วนี่หว่า ใครวะเนี่ย มีกระปุกยาตรงนี้ ตรงนี้มีกระปุกยา เฮ้ย เราได้ยินเสียงซอมบี้มาเพียบเลยครับ มาจากไหน สงสัยจะอยู่ตรงไหนเอ่ย ตรงไหนวะ เฮ้ย โอ้โห ตกใจ มาแล้ว อืม เรียบร้อย โอ้โห ข้างหลัง ข้างหลังเพียบ โอ้โห สโมเกอร์เข้ามาในนี้ บ้าเอ้ย อืม โอ้โห ตกใจ มืดเหลือเกิน มาทางนี้ ทางนี้ทางออก ได้ยินเสียงอะไร แจ็คกี้ โอ้โห เจ้าตัวจิ๋ว เกาะหัวนะครับ ไป ตอนนี้เราอยู่ที่เมือง เอ้ย Spitter อื้อหือ ระยะประชิด ไกลมากครับ โอเค
Reloading.
โอ้ย โดนเมือกเต็มๆเลยมันบอก โอ้โห หงายท้องไปซะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าด่านนี้เราจะต้องเอาชีวิตรอดไปที่ไหนกันต่อ อืม เออ ตรงนี้ระวังนะครับ ถ้าไปโดนรถนี่ รถเสียงดัง ซอมบี้นี่ได้แห่มาแน่ อืม ปึ๊บ ไปตามทางครับ กวาดให้หมด เออ เท่าที่เห็น อืม เห็นตัวไหนก็ยิงตัวนั้น <laughs> reload ครับ reload เอาละ เออ ยืนหาพระแสงอะไร เออ เรียบร้อย โอ้โห หล่นมาเลย อืม บนนี้ โอเคได้ ขึ้นไปด้านบนนะครับ
Reloading.
โอ้ ต้องระวัง รถที่กระพริบอย่างนี้ ถ้าไปยิงโดนนี่ วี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  <laughs> เรียบร้อย แหม
Get your ass across the walkway.
ไป
We need to get into the building.
มาตามทางเดินนี่แหละ เฮ้ย ระวังนะ ระวังอยู่แล้ว เออ โอ้โหย โอ้ย ระวัง ระวัง อื้อหือ เพียบ ซอมบี้แม่งเพียบ
Reloading.
โอ้โหย กวาดเลยมา เออ โอ้โหย อืม เอาสิ นี่แน่ สะบัดเลยไป ปรึ๊ด ตายเกลี้ยงครับ อ๋อ ต้องไปทะลุข้างบนนี้แน่เลย
Reloading.
งั้นเราเข้ามา มาทางนี้กัน มา
Weapons over here.
มีอาวุธอยู่ตรงนี้ ใช่แล้ว ไม่มีอะไรครับ ได้ยินเสียงอะไรประหลาดอยู่แถวนี้ มองดีๆครับ มา
Up the stairs.
ขึ้นข้างบนกันเถอะ อืม โอ้โหย โอ้โหย
Reloading.
reload เฮ้ย นี่มัน
Fire bullets here.
กระสุนปืนไฟอยู่นี่ เยี่ยมเลยครับ มา
Grabbing fire bullets.
เราจะเอากระสุนไฟให้เพื่อนใช้กันนะครับ เฮ้ย ระวังข้างหลัง
Cool.
เอาละ เรียบร้อยได้เวลาจุดไฟกันแล้ว มา ตอนนี้กลายเป็นกระสุนไฟนะครับ ห้าสิบนัด ยิงนี่รู้เรื่องครับ อุ้ย รู้สึกเราจะมาถึงงานปาร์ตี้ โอ้โห แทง แทง อุ้ย hunter ด้วย ดีนะเนี่ย มีกระสุนไฟ เออ โอ้โห โอ้โห ยิงมันเลย รีบเก็บมัน อื มเรียบร้อยไหมเออเฮ้ย ตายแล้วตายแล้วโอ้ โอ้โหมันตายก่อนพอดี พอยังชั่ว ไอตัวยักษ์นะครับอืมเออเออ โหตรงนี้เขามางานปาร์ตี้อะไรกันอือหือ สวยมากเลยครับเกิดเรื่องตอนกำลังเข้างานเอ้ย Smoker เห็นนะเว้ย เออ เรียบร้อยโป้งอู้ทำได้ไงเนี่ย เฮ้ยฟังให้ดีเสียงวิทย์ เงียบด้วยเงียบด้วย นี่เพลงนี่หว่า ใครจะไปเปิดวะเปิดทีซอมบี้ก็แห่มาสิ
Witch.
เฮ้ยวิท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  โอ้ยโอ้ยเออ ต้องอ้อมไปใช่ไหม อ้อมอ้อมไปก็ไม่ได้ ปิดไฟปิดไฟ ปิดไฟไปละไปละ ไปละ
Watch out, y'all.
ทุกคนระวังหน่อยอย่าส่งเสียงอุ้ย โอ้ยบาชิป โอ้ยช่วยด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้บ้ามึงช่วยกูด้วย โอ้โหมันเกี่ยวหัวกูอื้อหือ อ้าวล่วงเลยเว้ย
Get your ass up.
โอ้โอ้ โอ้ยอย่าพึ่ง มาช่วยหน่อยดิ เออซอมบี้แม่งโอ้โห ทักซิโดมาเต็มเลยอือเออกระสุนหมดอีกตายแล้ว เออเออเหลือแต่ปืนแมกนัม โอ้โหนี่มัน ไอ้โหย อย่างโหดเลยครับ โยนไปเลยอ้าว เก็บ ไหนอยู่ไหนโอเค ปึ้งปึ้ง ยิงไส้แตกครับอ่ะเออเออโอ้โห หนีแล้วหนีแล้ว
Check those tents.
โอ้มีเต็นท์อยู่แถวนี้ด้วยอุ้ยอะไรอะไรวะอืม เยี่ยม
Weapons over here!
มี sniper ครับ โอ้โหมีเลื่อยด้วย มาเก็บไว้ก่อน
We set some zombies straight with this.
โอ้ ตอนนี้ก็ เราได้ sniper ยิงรัวมาแล้วครับ ไม่มีอะไรละเราไปกันต่อดีกว่า ทางนี้เลยพวก ได้ยินเสียงอะไรแถวนี้วะ Boomer เหรอ อืม ไม่มีเฮ้ย safe house มาเข้า safe room กัน โอ้ยเราผ่านเมืองนี้ไปได้แล้วครับเอาละ
That is how that's done.
ไอ้หนูเอ้ยนั่นแหละทำได้ดีมากเลยตอนนี้ เรียบร้อยครับ โอเคมาต่อกัน ขอเวลาเติมกระสุนแป๊บ
City of Raiford. They used to have a boiled peanut festival here.
พูดอะไรมันไม่มีซับ
Oh man, good memories.
ขึ้นวะเนี่ย โอ้โหเก็บกระสุน ไปเราพร้อมยังด่านนี้ underground มา
Let's get up to that street.
เออเปิดไฟก่อนอืมโอ้โหอย่าพึ่ง ปึ้ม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 เรียบร้อยเออ ตรงนี้มีอาพยาบาลอยู่
Molotov's here.
ขอใช้พยาบาลก่อน
Shit, got Heal my ass.
โอ้ ขอรักษาบาดแผลก่อนสิ ปึ๊บ เรียบร้อย โอ้ มีระเบิดไอ้นี่ด้วย ช่างมัน เอาเนี่ยแหละ ไปครับ เราขึ้นบันไดไหม โอ้โห เยอะนะเนี่ย อืม เยอะพอสมควร โอ้ อะไร อะไรวะเนี่ย อึ๊บอึ๊บอึ๊บ ปึ้ม ปึ้ม เรียบร้อย โอ้ ตอนนี้เราอยู่ในใจกลางเมืองนะครับ ซอมบี้น่าจะเยอะ หลังแหกไหมล่ะ เฮ้ย เสียงอะไรวะ เฮ้ย ช่วยด้วย โอ้โห เกือบโดนดึงแล้วครับ ได้ยินเสียง Boomer แถวเนี้ย โอ้โห เรียบร้อยเละ ไป เราต้องลงท่อกันใช่ไหม
Charger.
Charger เออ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 โอ้โห
Reloading.
อยู่ใกล้ๆนี่แหละ โอ้โห ได้ยินเสียงวิทย์อีกแล้วเหรอ ก้มครับ ลงท่อน้ำ มา อืม ไปกันเถอะ ตรงนี้วิ่งช้าว่ะ โอ้โห ไปเร็วๆ เออ เออ ไป เอ้ย อะไรเนี่ย <laughs> มาเกาะหัวเฉย อืม มีร้านกาแฟไหม หิว หิวแล้วเนี่ย โอ้โห อืม ยิงขาขาดไปเลย อุ้ยวิทย์นี่ว่า อุ้ยต้องผ่านด้วยเหรอเนี่ย อ๋อ ลงทางนี้ ไปไปไปเข้าร้าน
Weapons over here!
มา เปลี่ยนปืนแล้วครับ อันนี้ปืนยิงสามนัด โอ้ย
Golf club!
ไม้กอล์ฟซะด้วย อืม มา ห้องน้ำไว้ใครมาขี้แถวนี้ ปิดประตูกัน
Go upstairs.
ไปขึ้นข้างบนกันเถอะ โอ้
Weapons over here!
ปืนเพียบเลยตรงนี้ ไป ขึ้นข้างบนอีก โอ้ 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 มา มีผู้หญิงร้องไห้อยู่แถวนี้ ดับไฟซะพวก โอเค ดับไฟ เออ ดับไฟก็มองไม่เห็นสิวะ <laughs> อุ้ย นี่มัน
Grabbing the big gun.
โอ้โห นี่มันปืน ปืนร้อยนัด มา ถึงเวลามันแล้วพวก โอ้โห โอ้โห เละเลยยิงทีเดียว เอ่อ อ๋อ
Looking down.
ต้องไปทางนี้ มา ข้ามตึกมาไป เร็ว โอเค ปึ๊บ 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 โอ้ มีลังกระสุนด้วย
Check the locker.
โอ้โห
Molotov.
โมโลท็อปเพียบ
Grenade!
มันแล้วทีนี้ อืม ขว้างไปเลย
Fire in the hole!
เฮ้ย โอ้โห อย่าเพิ่งยุ่ง เราขอเคลียร์ซอมบี้รอบนี้ก่อนนะครับ
Grenade!
อ่า โคตรมันเลย <laughs>
Grenade!
พอแล้วแหละ <laughs> ไปกันเถอะ
Down here.
ไปลงทางลงไปทางนี้กัน อืมโอ้โหปืนกระสุนแรงมากยิงทีนี่ตัวขาดเลยดูดิโอ้โห สุดยอดปะล่ะโอ้ยมันมากันเว้ยมันมากันอือหืออืมเป็นไง ไม่รอดหรอกพวกเออ ค่อยๆใช้กระสุนอย่างประหยัดนะครับเออปึ้ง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  ยิงไม่โดนเลย <laughs> ไป ใครวิ่งตามมาไหมไม่มีเว้ยเอาทางไหนเนี่ย อืมทางนี้เหรอโอเค ไปบอมเก็บเลย โอ้โอ้โหเพียบเลยเว้ย นี่มัน ร้านดนตรีนี่ว่ะอืมมีคอนเสิร์ตด้วยเป็นคาเฟ่โอ้โหเฮ้ย Charger โอ้ย Boomer ด้วย โอ้โหเป็นไง ปืนแรงนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
Anyone need some pills?
โอ้โห ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มาลงมาด้านล่างแล้วตอนนี้ ตอนนี้เราอยู่ใต้ดินนะครับ อืมโอ้โห เพียบว่ะ เพียบว่ะโอ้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 อย่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มาเคลียร์ให้หมดเลย อย่าให้มันอ้าวติดติดติด
They must have locked up all the history to keep it safe.
โอ้โหนี่ที่นี่เหรอเนี่ย ไปได้ไหม เฮ้ย Hunter Hunter พวกเราเจอ Hunter แล้วอยู่ไหนวะ มองไม่เห็นเลยเว้ยช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้โห แม่งโดน โดนกระซวกไส้โอ้โห แทงแทงไอ้ห่าแทงโอ้โหล้มเลยกู แม่งเอ้ยตกใจ
Look, we have to get going. Come on.
เออขอบใจมาก เออช่วยเราช่วยเราหน่อย โอ้โหไอ้นั่นเลือดแดงเลย โอ้โหล้มแล้วเออเป็นไงล่ะโอ้โห ปืนปืนปืนอือหือไอ้บ้าเอ้ยแดงแล้วกู เอ้ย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 โอ้โหตายสักที โอ้โหสุดยอดไม่เป็นไรหรอกดูเหมือนรู้สึกดีเหมือนเกิดใหม่เลย เฮ้ยช่วยเราหน่อยสิ
Help!
เร็วๆโอ้ยฉันกำลังจะไป
I'm going to get you on your feet.
ช่วยนายแล้ว
You take every step or you are not going.
ถ้าเราไม่รักษาตอนนี้หมายถึงเราต้องตายนะครับ มา
Give me a minute. Gotta heal.
ล้มครั้งต่อไปหมายถึงความตายนะครับ แหมเพราะเราล้มสองครั้งไปไอ้ห่าแทงนี่เลย
Now.
เรียบร้อยละ โอ้โห
Oh, hell. Gonna set some things right with this shit.
ตายละ เก็บพวกนี้ไปถล่มมันให้ตายกันไปข้างนึงเถอะอืมปืนปืน เอ็ม สิบหก นะครับ ฟึ บ
Keep to the walkway.
ไปไปตามทางเดินนี่แหละ เห็นอะไรแวบๆเอ้ยโอ้โหย อันนี้มันเป็นซอมบี้ที่ อันนี้ดีกว่า โอ้โหเรียบร้อย ได้กระเป๋าพยาบาลด้วยครับแหมดีเหลือเกิน อ๋อรู้แล้วเดี๋ยวเราขอใช้ระเบิดไปบอมก่อนเพื่อล่อซอมบี้แถวนี้นะครับ เอาละ
Grenade coming at
ฟึบดูนะครับ ปุ่มแม่งไม่มีเลยโอ้โหย ไอ้บ้า ตัวพ่นพิษอีกแล้ว หลบเมือกของเจ้า Spitter กันเถอะเออเฮ้ย ถังน้ำมันอ้าว
Grabbing fire bullet.
กระสุนไฟอีกแล้วครับโอ้ยโอ้ยกดผิดเออมาระวังกระสุนไฟไว้เพื่อนหน่อย
Grab some incendiary ammo.
ทุกคนเก็บกระสุนไฟเร็ว
What did we just pay five bucks?
โอ้เยี่ยมเลย
Yes.
เอาละอืม ต่อไปต้องไปทางไหนวะไม่ใช่ทางนี้ ไป ไปทางนู้นแน่นอนแล้ว มีไม้เบสบอลด้วย เฮ้ยไปทางไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยเสียงไอ้นี่ Smoker โอเค น่าจะเป็นทางนี้โอเคมา มาเร็ว ลงข้างล่างกัน
Down the stairs.
ดาวดาวเลยลงมาข้างล่าง เออ โอ้โหนี่ลงใต้ดินลึกลึกมากโอ้โห Charger อย่า เรียบร้อย เปลืองกระสุนนะเนี่ย <laughs> โอ้ โห
Don't get left behind.
ชิบหายแล้วต้องลงน้ำด้านล่าง มา ปะ Molotov ระเบิดเรียบร้อย
You can always use these.
ไอ้นั่นฉันเก็บไว้ใช้เองแล้วกัน
Take it just damn right.
หมายถึงอะไรอ๋อ ขอบใจมาก
Gonna take everything I can.
โอ้โหลงแล้วครับ
Whoa.
ปึ๊บ โอ้โหเพียบ โอ้โอ้ ปึ๊บ
Reloading.
อือหือปึ๊บ ซอมบี้เพียบเลยครับ ไอ้ Spitter นี่ว่าไอ้ตัวพ่นพิษ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วมาขอขึ้นไปสังหาร เอ้ยเรียบร้อย
Reloading.
นี่อะไร ถังระเบิดโอ้มียาด้วยกินยาก่อนฟรึบ
That'll keep
โยนไว้ เฮ้ยยา ขึ้นมาเร็ว เอาขึ้นมาดิ ปะโถเอ้ยไม่ยอมขึ้นมา <laughs> โดนไฟลวกเลยแม่ง โอ้โหเออเรียบร้อย โอ้ยาเนี่ย
First aid kit here.
เฮ้ย Smoker โอ้โหเกือบแล้ว โอ้ย Boomer ตายแล้ว ตายแล้วแอบมุมก่อนครับ เออ มาเลยไข่ไม้ใกล้หวดหมดอ่ามา ปึ๊บ Boomer เอาอีกแล้ว โอ้โห เพียบเลยเว้ยซอมบี้ โอ้โห โคตรซอมบี้ อืม อันนี้เป็นไร มาต้องปกป้องพวกนี้นะครับตอนนี้ยัง <laughs> เพ่งโดนเมือก Boomer เต็มไปหมดเลย เอาหายยังอะ โอเคหายแล้วครับ เราขอใช้กระเป๋าพยาบาลให้ไอ้นี่ก่อน
Shit, they beat you good.
พวกมันแสบ จริงๆเดี๋ยวฉันช่วยรักษาให้เอง
Let me heal you.
เรียเรียบร้อย ไป
Look here. This here first aid is mine.
ไปกันเถอะ ดูนั่นกล่องปฐมพยาบาลนั่นเป็นของฉันแล้ว เก็บกระสุนให้ พร้อม
Ammo here.
เติมกระสุนที่นี่ ไป
This here door is gonna sound when we open it.
ถ้าเราเปิดตรงนี้จะมีเสียงแน่เลยครับ ไป รับรองว่าต้องวิ่งกันกระจาย
Come on, people.
มา
Don't stand Let's go.
การโจมตีระยอกระลอกใหญ่กำลังมาแล้ว ไปครับ
People.
โอ้โห ไปละ อืม
Reload.
ทางนั้นทางนั้นเร็ว เร็วเพื่อน โอ้โห
Reloading.
ซอมบี้เพียบเลยโอ้โห ไปครับ keep moving ไปต่อเลย ไปขึ้นข้างบน ต้องรีบไปปิดสัญญาณครับ มาแล้วมาแล้ว
Don't that was some slow ass shit.
เรียบร้อย เปิดประตูอืม อย่าขึ้นมา โอ้โห โอ้โห เพียบเพียบเลย มา
Reloading.
ตามทางนี้มาแล้วจะปลอดภัยเพื่อน โอเคยังอยู่รอดกันครบทุกคน โอ้โห อย่าอย่าเออ ไป ข้างหน้านี้เป็น safe room นะครับ โอ้โหตอนนี้เราอยู่ในท่อระบายที่ โคตรแคบซอมบี้เพียบอืมเออ
Reloading.
ไปเติมกระสุน ได้ยินเสียงอะไรด้วยโอ้โหเพียบ สาดแล้วครับสาดอย่างเดียว อืม
Reloading.
มาเยอะจริงๆว่ะ โอ้ยไอ้ Spitter อือหือ โอ้โหเยอะไปไหนวะเนี่ย <laughs> มาแม่งมาเป็นร้อยเลยโอ้โห
I know one thing.
ไปแล้ว ขึ้นข้างบน
I'm grabbing pills.
โอเค ตรงนี้มียาอยู่เพื่อน เร็วมาเก็บเร็ว
I'll hold on to these pills.
โอ้ขอกระปุกนี้ไว้ใช้ละ ต่อไปก็กระเป๋าพยาบาลสินะแม่งไม่มีกระเป๋าพยาบาลเลยตอนนี้ โอ้โหไอ้ safe room แล้ว
Man, that bread's got to be close.
มาเร็วโอ้ยเยี่ยมเลย ไปละปิด
Baby, that is how that's done.
<laughs> นั่นแหละทำสำเร็จนะครับ โอเคนี่ก็ประมาณยี่สิบกว่านาทีแล้วยังไงก็ขอแบ่งเป็นอีก part หนึ่งแล้วกันนะครับ สำหรับตอนนี้เราก็ได้ผ่านท่อระบายน้ำมาจนถึง
Okay.
ที่ไหนแล้วก็ไม่รู้
It's showtime, honey.
<laughs> กำลังจะออกไปข้างนอกอีกรอบนึง โอเคสำหรับ
Through
ใน part นี้ก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe แล้วก็กดไลค์ให้กันด้วยนะครับมาดูกันว่าใน part หน้าเราจะเอาชีวิตรอดยังไงกันนะครับ สำหรับตอนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม